ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ประจำเดือนมกราคมนี้ค่ะ ชาวราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กันยายน ถึงวันที่ 22 ตุลาคมนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะเอาละค่ะอันดับแรกนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะที่คลิป EP นี้มาช้านะคะ สาเหตุเนื่องจากว่าในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาซิดมีผ่าตัดกระทันหันนะคะ มันค่อนข้างที่จะจำเป็น ก็เลยทำให้หลังจากผ่าตัดเราก็พักฟื้นนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วง recovery นะคะ ก็ยังไม่ 100% แต่ว่าก็เริ่มที่จะทำงานได้แล้วนะคะเอาละค่ะ เพราะฉะนั้นก็แจ้งล่วงหน้าเลยนะคะ แจ้งให้ทราบเลยว่าโอเค เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของคิวด่วนนะคะซิจะรับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าตลอดที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาซิก็ไม่ได้รับคิวด่วนเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะรับงานจำกัดมากๆนะคะ คิดว่าในช่วงอาทิตย์หน้านะคะ ทุกๆอย่างน่าจะกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้างนะความสัมพันธ์มันเหนื่อยๆค่ะ คุณค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็อึดอัดนะคะ แต่คนที่เราไปดีลด้วย ดันเป็นคนที่เราชอบมากๆนะสิ คนที่เราไปดีลด้วยหรือว่าคนที่เราสานความสัมพันธ์ด้วยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ 1 ตรงสเปคแบบมากๆ หรือว่าแบบชีวิตเขาคือมันดูดีมาก มันเหมาะสม หรือว่ามันเป็นในอย่างที่เราต้องการอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็รู้สึกชอบ เราก็รู้สึกว่าพึงพอใจ หรือเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากได้เขาแหละคนนี้เพราะเขาดีพร้อมนะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นในเชิงของแบบมากกว่าเพื่อนที่ไม่ใช่แฟน และเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้สม่ำเสมอนะคะ คุยบ้างไม่คุยบ้างมามาหายหายเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะคะ ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า คุณมีความสงสัยอยู่ตลอดเวลา อันนั้นใช่หรือเปล่า อันนี้ใช่หรือเปล่า คุยกับคนนี้คนนั้นหรือเปล่า คุยกับคนนี้หรือเปล่านะคะ จะมีแบบความรู้สึกประมาณนี้นะคะ เป็นนักสืบเลยนะคะ เพราะว่ามีความสงสัยต่างๆมากมาย แต่ว่าเวลาที่อยู่ด้วยกัน หมายความว่าเวลาที่เราอยู่กับเขาอะมันดี เวลาอยู่ต่อหน้ากันเงี้ยมันดีเขาปฏิบัติต่อเราดี แต่พอแบบหันหลังไปแล้วอะมันเหมือนกับว่ามันเป็นอีกอย่างหนึ่งไปเลยนะคะ ไพ่ใบแรกเลยขึ้นมาเป็น10ไม้เท้า คือค่อนข้างที่จะอึดอัด แล้วไม่แน่ใจอันไหนจริงอันไหนไม่จริงสรุปแล้ว อะไรที่แบบมันเป็นจริงๆกันแน่อะไรเงี้ย ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ แล้วก็สับสนนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าใดๆคือนะคะ เหมือนกับว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย จะมีใครคนใดสักคนหนึ่งนะ ในความสัมพันธ์นี้ที่เริ่มที่จะเบื่อแล้ว นะคะ เบื่อแล้ว เพราะว่าเหมือนมองไม่เห็นอนาคตร่วมกันนะคะ มองไม่เห็นว่าแนวโน้มในอนาคตเราจะลงเอยกันยังไง เราจะเป็นอะไรแบบไหน รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่คุ้ม มันไม่ตอบโจทย์ รู้สึกว่าลงทุนไปเยอะแล้ว แต่ก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยนะคะ บางเคสหรือว่าบางคนอาจจะเลือกที่จะ เลิกแยก หรือว่าห่างหายขอลดระดับความสัมพันธ์ลงไป เพราะมีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะพัฒนาเป็น commitment หรือว่าไม่สามารถที่จะพัฒนาเป็นอะไรที่จริงจังไปมากกว่านี้ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วใน episode นี้นะคะจะเป็นยังไงบ้าง episode นี้บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณตุลนะคะไพ่ที่ออกมานะคะ main energy คือ3ดาบนะคะ เอาล่ะ แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ ใน episode นี้คุณตุลนะคะ ในเดือนนี้ทุกๆอย่างจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ในฝั่งของคุณ ดูเหมือนกับว่าจะมีคนขอกลับเข้ามาในชีวิต ในเดือนนี้ แล้ว ก็จะได้ออกไปจากชีวิตในเดือนนี้อีกเช่นเดียวกันนะคะ มีคนที่กลับเข้ามาเป็นคนที่ทำให้คุณใจอ่อน เป็นคนที่คุณมีความรู้สึกผูกพันกับเขามาก เป็นคนที่คุณชอบ หรือว่าเป็นคนที่คุณรู้สึกประทับใจนะคะ เป็นคนที่คุณแบบใจอ่อนได้ง่ายๆเพื่อเขาคนเนี้ย คนคนนั้นมีเกณฑ์จะกลับมา ทีนี้คุณเองก็มีโอกาสที่จะให้ มีเกณฑ์ที่จะให้โอกาสเขาเช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาเป็นคนที่ใจคุณต้องการ แต่ทีนี้พอให้โอกาสเสร็จปุ๊บเนี่ย ใน episode เนี้ยก็เป็นช่วงที่คุณได้รับรู้ความจริงเช่นเดียวกัน เป็นความจริงอาจจะเป็นความจริงในเรื่องที่คุณเคยสงสัยมาก็ได้ในอดีต เช่นว่าเคยสงสัยว่าสรุปแล้วโสดจริงหรือเปล่า สรุปมีคนอื่นหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย ในเดือนนี้จะได้รับรู้ความจริงเหล่านั้น แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะแบบ คุณมีเกณฑ์จะตัดสินใจอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้แบบเด็ดขาดนะคะ เขาคนนั้นเป็นไง เขาคนนั้นของคุณนะคะ ก็ ใน episode นี้เนี่ยเขากลับเข้ามา ก่อน นะคะเขากลับเข้ามาหรือว่าเขาเลือกที่จะติดต่อกลับเข้ามาเป็นเพราะว่าเขาเองก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงยังมีความรู้สึกนึกถึงหรือว่ามีความรู้สึกดีๆมอบให้นะคะแล้วก็อยากกลับมาทำให้ทุกๆอย่างมันดีขึ้น happy มากขึ้นอะไรมากขึ้นนะคะอยากจะกลับมาเพราะว่าคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่มีกับเราตัวเราเองอ่ะอาจจะเป็นคนที่ดีมากๆเลยนะในชีวิตเขาอ่ะเขาเลยรู้สึกว่าเขาไม่อยากที่จะเสียไปนะคะ แต่บังเอิญว่าพอกลับมาครั้งนี้แล้วเนี่ยเขาเองก็ไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนหรือความยุติธรรมอะไรใดๆกับเราได้เหมือนกันนะคะหรือถ้าแปลใน inverse case เลยก็คือคนของเขาอะ ดันรู้ แล้วก็ทำให้เราอะได้รู้ว่าความจริงมันเป็นยังไงนะคะคือเหมือนมีคนทำให้เรารับรู้เรื่องนี้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดือนนี้เขาค่อนข้างที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากแต่ก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะว่ามันเป็นความจริงทั้งนั้นนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันนะคะว่าแต่ละคนนะคะเป็นยังไงบ้าง ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับ คุณตุลดีกว่านะคะ ว่าใน episode นี้ตัวคุณเองจะเป็นยังไงอีกพวกคุณมีเกณฑ์ที่จะพูดคุยหรือว่าทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆนะคะเป็นในเรื่องของเนี่ยความชัดเจนหรือว่าความยุติธรรม กลับมาแล้วจะเอายังไงเป็นยังไงต่อแบบเดิมไม่เอาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีการพูดคุยอะไรในทำนองนี้ เพราะว่ามันมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าเขากลับมาแล้วอะเขาอาจจะทำตัวเหมือนเดิมนะคะแล้วครั้งนี้เราอาจจะแบบเลือกที่จะพูดไปตรงๆเลยว่าเรารับได้แบบไหนแบบไหนที่เรารับไม่ได้นะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับเขาคนนั้นหน่อยค่ะ Death เขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของเรากับเขามันจบลงอะเพราะฉะนั้นเขาจะดูแบบ พยายามที่จะยื้อ มากๆเลยนะถึงแม้ว่าเราจะรู้ความจริงก็ตาม เขาก็ดูจะพยายามที่จะยื้อไปต่อเพราะเขายังมีความรู้สึกดีๆกับเรานะคะ ไหนมาดูกันว่าแล้วเรานะคะตัวเราเองเนี่ยรู้สึกยังไงกับเขาค่ะ episode นี้เราเองนะคะ เราเองรู้สึกยังไงกับเขา เอาจริงๆนะถ้าคนคนนี้กลับเข้ามาในแบบเวอร์ชันดีหรือว่าเวอร์ชันแบบน่ารักอะไรเงี้ยเราเองอ่ะอาจจะให้โอกาสเขาก็ได้นะถ้าเขาพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเป็นคนที่แบบดีขึ้น อ่ะฮะ ไพ่เราออกแนวแบบทำนองนั้นเพราะว่ายังไงซะเขาเองก็เป็นคนที่เรารู้สึกชอบหรือว่ารู้สึกดีด้วยอยู่แล้วประมาณนี้นะคะเพราะว่า อย่างที่บอกคุณสมบัติของเขาอะไรต่างๆของเขามันค่อนข้างดีนะคะ แล้วเรารู้สึกยังไงกับเขาอีกคะใน episode นี้ เป็นคนที่คุณมีความรู้สึกผูกพันด้วยมากจริงๆ แต่ว่ามองว่าในเดือนนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเรื่องราวความจริงปรากฏ ฉันมองว่าคุณตุลเองก็พร้อมที่จะยอมรับความจริงอะมันเหมือนกับว่า เหมือนแบบเป็นเดือนที่แบบวัดใจไปเลยอะว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเขาพร้อมที่จะปรับปรุงตัว ถ้าเขาพร้อมที่จะกลับมาและทำดีกับเรา เราก็ยินดีในการที่จะให้โอกาส แต่ถ้าเขาทำไม่ดีอีกเหมือนเราเองก็พร้อมที่จะตัดเขาเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วเขานะคะ ตัวเขาเองเนี่ย รู้สึกยังไงกับเรานะคะใน episode นี้ ชีวิตเขาค่อนข้างวุ่นวายแล้วก็สับสนนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดี เขารู้แค่ว่าเขายังอยากไปต่อ เราเป็นคนดีในชีวิตเขาอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจ เขาอยากที่จะมีเราต่อไปเรื่อยๆนะคะ ในบางเคสที่เขาเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว เขา ก็จะมีความรู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะปิดบังเรานะคะ แต่อย่างที่บอกไปยังไงเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้รับรู้ความจริงอยู่แล้วนะคะ ไม่จากโซเชียลมีเดียก็คือจากคนน่ะ มีคนแบบมาบอกเรานะคะ เกี่ยวกับความจริงที่เราอยากรู้ ทีนี้ เราจะทำยังไงกับเขาต่อไปนะคะ ชื่อ โอเค เดือนนี้นะคะ คุณตุลคุณจะทำยังไงคะ กับเขาคนนั้น เรื่องนี้มันไม่น่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นครั้งแรกไหม ไอ้ไปๆกลับๆเนี่ย มันน่าจะเกิดขึ้นมาแบบ เราน่าจะเดินเข้าเดินออกในชีวิตกันนับครั้งไม่ถ้วนแล้วอะค่ะ แต่ตอนเนี้ยคุณมีความรู้สึกว่าคุณโตขึ้นแล้ว และคุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะจัดการอะไรสักอย่างให้มันเด็ดขาด เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เป็นไปได้สูงที่คุณตุลคุณจะ มอบคำตอบหรือมอบความยุติธรรมอะไรบางอย่างให้กับตัวเอง คุณไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้อีกแล้ว คือชีวิตที่มัน toxic ชีวิตที่สงสัย ชีวิตที่แบบ มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร คุณไม่อยากอยู่ในวังวนที่สับสน คุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตาม คุณพร้อมที่จะให้คำตอบกับตัวเอง ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะหนักแน่นพอสมควรนะคะ แล้วเขาคนนั้นล่ะคะ ใน episode นี้เขาคนนั้นเขาจะทำยังไงกับเรา ถึงเขาจะมีความชอบเรามากแค่ไหนก็ตาม เขาให้เราเท่าที่เขาให้ได้ คำพูดของเขาเนี่ย ไม่ว่าจะพูดอะไรมานี่ต้องหาร2เลยนะคะ <laughs> หารวนไปเรื่อยๆ เพราะว่าดูแล้วคำพูดเขาจะดีมากๆนะคะ เขาพยายามที่จะยื้อเราด้วยคำพูดและการกระทำบางอย่างที่มันน่ารัก แต่เราก็จะรู้แหละว่าตอนสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะ เพราะฉะนั้นถามว่าเขาจะทำยังไงกับเราใน episode นี้ อันดับแรกเขาจะพยายามกลับเข้ามาในชีวิตและทำให้เราเชื่อใจ นะคะ แต่ ใครทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้น เขาทำอะไรที่มันไม่ดีเอาไว้ หรือเขาพยายามปกปิดอะไรต่างๆ ความจริงจะปรากฏ ความจริงจะเปิดเผยนะคะ ประมาณนี้ หรือตัวเขาเองนั่นแหละที่จะทำเป็นแบบ มีพิรุธเองอะjudgment ขึ้น ใครทำอะไรไว้ได้อย่างนั้นจริงๆ ถ้าเขาปิดบังอะไรคุณไว้นะคะ ใน episode นี้คุณจะได้รับรู้ความจริงทุกอย่าง มันอาจจะช็อกคุณนะคะ มันอาจจะช็อกคุณแล้วมันอาจจะทำให้คุณเสียใจนะ Main Energy เป็นไพ่3ดาบ อาจจะช็อกและทำให้คุณเสียใจ แต่คุณเชื่อเถอะว่าการเสียใจในวันนี้นะคะ จะสามารถทำให้คุณก้าวเดินต่อไปได้อย่างแข็งแกร่ง คุณจะสามารถตัดสินใจแล้วก็ให้ทางเดินกับตัวเองได้ เลือกทางเดินให้กับตัวเองได้นะคะ หรือตัดสินใจอะไรบางอย่างได้นะคะ ทีนี้มาดู Oracle กันบ้างนะคะ ว่าไพ่ Oracle ออกมาว่าอะไรนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะ ใบแรก Soulmate Release your ex นะคะ แล้วก็ Free yourself Soulmate <laughs> ยังไง <laughs> Soulmate มัน episode นี้เหมือนประมาณว่า อาจจะมีใครบางคนที่คุณมีความรู้สึกว่าเขาคนนี้อาจจะเป็น soulmate ของคุณ ก็ได้อะในอดีตคุณอาจจะเคยคิดแบบนั้น แต่ไพ่บอก release your ex แล้วก็ free yourself ปลดปล่อยตัวเองเถอะค่ะ ถ้ามันไม่ work จริงๆนะคะ ตอนนี้มันอาจจะมาอยู่ในจุดที่แบบ ตัดสินใจหรือว่าคุณอาจจะให้คำตอบตัวเองได้แล้วว่าสรุปแล้วเขาใช่ soulmate ของคุณจริงหรือเปล่า จากการกระทำของตัวเขาเองนะคะ แล้วก็จากสิ่งต่างๆที่ผ่านมา มันอาจจะทำให้คุณตัดสินใจได้ว่าสรุปแล้วคนคนนี้ใช่ไหมนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะรักเขาแค่ไหนก็ตาม แต่ว่า ถ้าเขาทำแบบนี้เขาใช่คนนั้นที่เราควรทนุถนอมไว้จริงๆหรือเปล่านะคะ ส่วนคำแนะนำนะคะที่ออกมานะคะใบแรกนะคะ make a plan นะคะ Let's go and enjoy นะคะ เหมือนกับว่าคำแนะนำเขาบอกว่า โอเค make a plan ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ทุกอย่างยังมีทางเดินต่อไปเสมอ let go and enjoy นะคะ ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะว่ามันจริงค่ะ นะคะ มันจริง ถึงแม้ว่าความจริงที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นความจริงที่เราถูกปฏิเสธนะคะ แต่มันคือเรื่องจริง เพราะฉะนั้นถ้าจะ move on ก็ move on ไปสวยๆเลยนะคะ มีหลายอย่างให้เราได้เจอได้ดูได้เห็นอีกเยอะในอนาคตนะคะ จริงๆเรื่องนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะช็อกหรือว่ามันจะทำให้เสียใจข้อดีของมันก็คือทำให้เราไม่เสียเวลานาน ไม่เจ็บปวดนานนะคะเอาละค่ะสำหรับของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ